ชาวราศีกัน พื้นดวงชาวราศีกันนั้นเป็นอย่างไร เดือนนี้ โชคดีมากับคำอธิษฐานคำขอพรที่คุณเคยขอไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอบตกลงแล้วอะไรที่คุณขอพรช่วงนี้ขอพรนะคะทำบุญขอพรขอพรขอพรและขอพร บอกเลยว่าขอพรขอพรบอกเลยเป็นคือขออะไรได้หมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดูมากช่วงนี้ดูสิขอพรและโอเค ดูเยอะแล้วเนี่ยโอเคแล้วอะไรอีก โอ้โหอย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระทำตัวเองให้สวยนะคะยิ่งสวยยิ่งรวยยิ่งโชคดีความสวยจะดึงดูดความโชคดีสำหรับชาวราศีกันนะคะไอ้ เด้อเด้อ <laughs> มาดูกันค่ะนางฟ้าประจำตัวอยากบอกอะไรกับชาวราศีกัน บอกเลยว่าความรักดีถ้าเกิดคนโสดจะได้แต่งงานคนมีคู่ก็สวีทกันเลยอย่าเรียกป๊าป๊าอย่าเรียกชื่ออย่าเรียกพี่อย่าเรียกยะไอ้ไม่ใช่อย่าเรียกอะไรนะอย่าเรียกยะอย่าเรียก บังให้เรียกที่รัก หันหนีหันหนี <laughs> หันหนีนะคะหันหนีว่าไงเหรอคะ สำหรับชาวราศีกันคุณธรรมประจำใจของชาวราศีกันในช่วงเวลานี้ รักโดยไม่ยึดติด ให้ยึดติดแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวใช่ไหม <laughs> ข้องแวะโดยไม่พึ่งพิง เห็นทุกสิ่งตามสภาพความเป็นจริงนะคะถึงเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลแต่เราก็ต้องดูไปตามความเป็นจริงนะคะทำมากได้มากทำน้อยก็ได้มาก <laughs> มาค่ะ คุณธรรมประจำใจของชาวราศี มองโลกในแง่ดีค่ะคิดบวกไปอีกคิดบวกไปอีกชาวราศีกันคิดบวกนะคะก็คือ เลือกดูอะไรที่ดีนะคะเลือกมองส่วนที่มีค่ายิ้มรับกับทุกสิ่งและมองทุกอย่างเป็นประสบการณ์และเป็นบทเรียนที่ล้ำค่านะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นบทเรียนเปลี่ยนความสุขทำสิ่งไหนดีก็ทำซ้ำนะคะมาดูกันค่ะว่า เช่งพลังงานของชาว โอ้ Blossom Abundance ก็คือแบบคุณอยู่ในสวนเอเดน <laughs> คุณอยู่ในสวนที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณอยู่ในพลังงานของความมั่งคั่งนะคะ Archangel อยากบอกอะไรชาวราศีกัน ก็คือเป็นโอโซนะคะเป็นพลังงานของ ครูบาอาจารย์หรือปู่ฤาษีนั่นเองนะคะเป็นบรรพชนแล้วก็เป็นโอโซเป็นพลังงานของแบบจิตวิญญาณผู้อาวุโส นะคะก็ เป็นช่วงเวลาที่คุณแบบมีเวทมนต์ magician manifest คุณแบบ manifest เยอะๆนะคะ ฉันรวยจัง ฉันหาเงินง่ายจัง เงินหาง่ายจัง ฉันมีความสุขจัง สุขภาพฉันแข็งแรงจัง ฉันเห็นตัวเองแบบได้ในสิ่งที่ฉันปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ฉันมีบ้านแบบนี้ สมมติคุณจะเก็บบ้าน คุณก็จินตนาการว่าบ้านคุณเรียบร้อย สมมุติว่าคุณจะออกไปทำงานตอนเช้า คุณจินตนาการแบบวันนี้ลูกค้ามารออยู่หน้าร้านเต็มเลย ขายดีมาก ลูกค้าเพียบนะคะ ยอดขายของฉันเนี่ย 100,000 บาท 1 ล้านบาท ชีวิตฉันมีแต่กำไรนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนไพ่กับอาจารย์ออบขวัญก็สามารถเรียนได้นะคะ โอเค เป็น